สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะวันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตรถไถหน้าร้านค่ะ มาชมคันแรกก่อน คันแรกเป็นรุ่น Kubota L3608 คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น เล่มเอกสารครบนะคะ พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้เรียบร้อยค่ะ ทางร้านเราเก็บงานสีให้ทั้งคันค่ะ แล้วก็เก็บจุดรั่วซึมให้ คันนี้ อุปกรณ์ 2 ชิ้น เปิดราคาขายที่ 279,000 บาทค่ะลูกค้า 279,000 บาทค่ะยางหลังใหม่ค่ะยางหน้าก็ประมาณ 60% อยู่ค่ะ 60-70% เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะ 279,000 บาทนะคะนี่เป็นรถจดทะเบียนปี 55 ค่ะ พร้อมใช้งานได้เลย คันต่อมาเป็นรุ่นคูโบต้า L3408DT ค่ะคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53แม่ค้ารอเก็บงานค่ะหลังคาสั่งให้ใหม่อยู่นะคะหลังคามันแตกค่ะลูกค้า พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ฟรีเหมือนกันค่ะคันนี้ก็จะรอเก็บงานสีแล้วก็เก็บงานจุดรั่วซึม อุปกรณ์ 2 ชิ้นใบมีดด้านหน้าผานพวน 3 ชิ้นค่ะแล้วก็มีแถมคาดมาด้วยค่ะ อุปกรณ์ผานพวนคาดแล้วก็ใบมีดด้านหน้าค่ะคันนี้เปิดราคาขายที่195,000 บาทค่ะลูกค้า 195,000 บาทค่ะเป็นเครื่อง Direct Injection ค่ะ 34 แรงม้าค่ะ ในราคา 195,000 บาท คือเก็บงานให้เหมือนคัน 36 แรงคันนี้ค่ะ เดี๋ยวรอเก็บงานสีแล้วก็เก็บจุดรั่วซึมแล้วก็เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ค่ะคันนี้ เล่มเอกสารครบค่ะ ก็คันต่อมาเป็นรุ่น Kubota L3608 เหมือนกันค่ะคันนี้ก็ยางสวยค่ะยางหลังใหม่ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 เหมือนกันค่ะ จดทะเบียนปี 55 เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าผานพวนเหมือนกันเปิดราคาขายที่ 279,000 บาทเท่ากันค่ะลูกค้า 279,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ก็จะได้ใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะเล่มเอกสารครบ ทางร้านเราเก็บงานสีให้ทั้งคันค่ะแล้วก็เช็ครถให้ด้วยเก็บงานจุดรั่วซึมให้ด้วยค่ะเช็คลูกหมาลูกปืนซีลสี่ล้อค่ะจุดไหนรั่วซึมทางร้านเปลี่ยนถ่ายออกให้ใหม่ค่ะลูกค้า คันต่อมาเป็นรุ่น L4018 ค่ะเพิ่งมาถึงร้านค่ะเดิมๆเลย คันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะลูกค้า คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 61 ค่ะ L4018 ปี 61 เล่มเอกสารครบ คันนี้พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ด้วยอุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ เปิดราคาขายที่ 330,000 บาทค่ะลูกค้า 330,000 บาท ถ้าลูกค้าอยากได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนแล้วก็โรตารี่ ตาช้าง 1.65E นะคะก็ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทค่ะอุปกรณ์ 3 ชิ้น 349,000 บาทค่ะถ้าอยากได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นก็ 330,000 บาทค่ะคันนี้ เดิมๆค่ะเป็นรถบ้านเดิมๆคันต่อมาคันนี้เป็นสีดำเงาค่ะ พอดีคันนี้หลุดจองนะคะลูกค้าหลุดจองเพราะว่าลูกค้าเงินไม่พร้อมค่ะที่มาจองไว้ พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้เรียบร้อยค่ะคันนี้ L3608 สีดำเงาอุปกรณ์ไม่มีได้หน้าผานพวน เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วคันนี้เปิดราคาขายที่ 275,000 บาทค่ะลูกค้า 275,000 บาทค่ะเล่มเอกสารครบเป็นรถจดทะเบียนปี 53 ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะพายุเข้าขอนแก่นก็ล้อก็จะ หมองๆนิดนึงค่ะ นี่ 275,000 บาทค่ะ L3608 คันต่อมาเป็นรุ่นยันมาคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 61 เล่มเอกสารครบอุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดเดินหน้าผานพวนค่ะ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ฟรีทุกคันค่ะที่ร้าน คันนี้เปิดราคาขายที่ 249,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้ายันมา EF 393T ปี 61 ค่ะเปิดราคาขายถูกๆไปเลย 249,000 บาทค่ะเครื่องเก็บปั๊มดีค่ะมาขับมาเทสได้ค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่นยันมา EF 393T คันนี้ปี 61 เหมือนกันค่ะลูกค้าแต่ว่าคันนี้เป็นรถประมูลมาค่ะเล่มเอกสารครบนะคะ คันนี้ได้ยางใหม่ยางหน้ายางหลังใหม่ ยางหน้าใหม่ค่ะแต่ว่ายางหลังประมาณ 60-70% ค่ะลูกค้ายางหลังนี้มาจากลูกค้าเดิมแต่ว่ายางหน้าแม่ค้าเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบนะคะเป็นรถปี 61 เป็นรถประมูลมาค่ะสวยมาก ใช้งาน 2,000 ชั่วโมงค่ะคันนี้ใช้งาน 3,000 ชั่วโมง คันนี้ใช้งาน 2,000 ชั่วโมง คันนี้เปิดราคาขายที่ 289,000 บาทค่ะลูกค้า 289,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดเดินหน้าผานบุก CMT ค่ะ ผานบุก3ใบสวยๆเลยเครื่องแน่นๆค่ะ ทางร้านเราก็มีรถหลายรุ่นนะคะลูกค้าก็กำลังเก็บงานอยู่ค่ะ L3408 อยู่ร้านจะมี3คันค่ะ L3408 DT 2คันแล้วก็ L3408 DI คันหนึ่งแล้วก็ L3008 มีคันหนึ่งค่ะ L3008 ราคาอยู่ที่ 199,000 บาทค่ะจอดอยู่ข้างในค่ะลูกค้านู่นค่ะ L3008 แล้วก็จะมี Kubota L4508 DI ค่ะแม่ค้ากำลังล้างอยู่หลังร้านค่ะ L4508 DI คันนั้นแม่ค้าเปิดราคาขายที่ 145,000 บาทค่ะกำลังล้างแล้วก็จะเก็บงานค่ะลูกค้า ลูกค้าสนใจรถไถ คันไหนโทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะที่เบอร์ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะทางร้านเราเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ทางร้านพร้อมเก็บงาน แล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าฟรีทุกคันค่ะที่ร้าน พร้อมเก็บงานเหมือนคัน 36 แรงม้าคันนี้ค่ะสวยมาก ก็เก็บงานสีให้ทั้งคันเลย แล้วก็เก็บงานจุดรั่วซึมให้ค่ะ ลูกค้าออกจากร้านแล้วลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะคะ ทางร้านเรา ขายเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเงินสดกับรับสมาชิกธกสค่ะ ขายเงินสดกับรับสมาชิกธกส มีลูกค้าหลายท่านค่ะ โทรสอบถามแม่ค้าเข้ามาว่า ทางร้านเราขายเงินสดหรือว่าเงินผ่อน ทางร้านเราขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ แล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ แล้วก็โรตารี่ค่ะโรตารี่ 1.6 เมตร มี 3 ตัวเลยค่ะลูกค้า ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 29,000 ค่ะ ตาช้างทั้ง 3 ตัวเลย ราคาอยู่ที่ 29,000 บาทค่ะโรตารี่ 1.6 ตาช้าง สนใจรถไถมือสองสภาพดีค่ะ พิกัดร้านเราค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ หาไม่ยากค่ะลูกค้าอยู่ติดถนนสี่เลนเลยถัดจากสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีลงมาประมาณ 100 เมตรค่ะ ถ้ามาจากบ้านทุ่ม จะอยู่ซ้ายมือค่ะ มาไม่ถูกก็ add ไลน์แม่ค้าหรือว่าโทรสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ 098-260-1158 ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะปักพิกัด GPS ร้านให้ใต้คอมเมนต์ YouTube นะคะ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ ลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ ว่าร้านอยู่ที่ไหน ต่อรองราคาได้ค่ะ ลูกค้าต่อรองราคาหน้าร้านได้ค่ะ เดี๋ยว ถูกใจมาขับรถแล้วถูกใจก็ต่อรองแม่ค้าได้เดี๋ยวแม่ค้าลดให้ค่ะไม่ยากค่ะ ขายเองค่ะแม่ค้าขายเองเลยไม่มีนายหน้าแล้วก็ไม่มี เซลล์ไม่มีอะไรนะคะร้านแม่ค้าเองเลยแม่ค้าขายเองค่ะ ต่อรองหน้าร้านได้ สนใจรถไถ 098-260-1158 ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถหน้าร้านเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเราในที่ขอนแก่น เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ช่วงนี้แม่ค้าไม่ค่อยสบายค่ะ เสียงก็เลยเปลี่ยนนะคะ ลูกค้า พอดีว่าหวัดลงคอค่ะ เสียงก็เลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าพบ กันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ